ตื่นเช้ามาไม่รู้จะทำอะไรให้ลูกกินเนี่ย ทอดไข่ดาวแล้วกันวันนี้เมนูง่ายๆ ไข่ดาวแล้วกัน ไข่ดาวก็ทอดพร้อมกันไปเลยสองใบทีเดียวไปเลย จะได้สุกทีเดียวพร้อมกันเลยนะทุกคน เมนูออสการ์เสร็จก็มาเตรียมเมนูของแม่ต่อกันเลย นี้ไปคิดว่าจะหมักหมูแล้วก็จะทอดหมูกินกับน้ำแจ่วเมื่อวานนี้นะทุกคน แต่ละมื้อแต่ละวันทุกคนเอ้ยบ่ค่อยมีเวลาสิมาเฮ็ดของอยู่ของกินเนี่ยยากลูกแฮงกว่าจะได้มาทำเมนูแม่นี่ก็โหทำกับข้าวให้ลูกเสร็จก็ต้องป้อนข้าวลูกให้ลูกกินข้าวอิ่มก่อน เดี๋ยวแม่ค่อยมาทำกับข้าวของแม่ทีเนี้ย กว่าจะได้กินข้าวแต่ละวันนี่ก็โหสายทุกวันเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว จากนั้นเราก็มาเตรียมทอดหมูกันเลย อยากจะบอกทุกคนแล้วหมูที่ทอดไปเนี่ยไม่ได้กินเลยนะทุกคน ทอดหมูเสร็จก็ไปซักผ้าให้ลูกจนลืมไฟไหม้หม้อเลยอดกินเลย ไปก็ต้องไปหั่นหมูใหม่แล้วก็มาหมักใหม่ทอดใหม่หมดเลยนะทุกคน หลังจากทอดหมูเสร็จเราก็จะมาเตรียมนึ่งข้าวกันเลย ข้าวเหนียวนี่ก็แข็งแข็งข้าวเหนียวนี่นะ มีข้างบ้านเขาเอามาให้เขาบอกว่าเป็นข้าวใหม่ก็เลยไม่ได้เอาไปต้มก่อนนะทุกคน ถ้าข้าวเหนียวแข็งหรือข้าวเหนียวเก่าเนี่ยทุกคนต้องเอาไปต้มน้ำร้อนก่อนสักสองนาทีนะทุกคน ข้าวมันจะได้นิ่มแล้วก็น่ากินนะทุกคนนะ เขาบอกว่าเป็นข้าวใหม่ไปก็เลยไม่เอาไปต้มเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นไงน่ากินไหมทุกคน กินแบบนี้คิดถึงบรรยากาศบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ กินกันพี่น้องครบหน้าครบตา โอ้โห กินอย่างเงี้ยอร่อยที่สุดเลย ตอนยังน้อยเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวบ่ายเจียวแบบนี้เลย โอ้ยแซ่บคือหยังนี่ ตอนเด็กๆได้กินแบบเนี้ย เราจะคิดว่าเราโหทำไมลำบากจังได้กินแต่ของแบบนี้อะไรเงี้ย แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยโอ้โห รู้เลยว่าอาหารแบบนี้คืออร่อยที่สุดแล้ว กินข้าวจ้ำแจ่วแบบนี้คือกินได้หลายแฮงได้ทุกคน กินข้าวเป็นสองสามปั้นกันยังบ่อิ่มนะกินแบบนี้นะแซ่บขนาด หลังจากนั้นตัดมาตอนเย็นเลยทุกคน นี่ก็พาออสการ์มาย่างลิ้น แต่มื้อนี้อากาศร้อนแท้ร้อนว่ามื้อนี้ห้าโมงหกโมงแลงอะไรกันยังอากาศอบอ้าวแถวอบอ้าวว่านะ แต่อยู่แต่บ้านลูกก็อึดอัดเนาะ แล้วก็พาเขามาเดินเล่นเนี่ย คือถูกใจเพิ่นแฮงได้ในพาเพิ่นมาย่างเล่นแบบเนี้ยส่วนเมื่อก็บ่อยากเมื่อได้นี่ได้ก็ได้ยังมาย่างเล่นนะคะ กางเกงใส่ก็กลับหน้ากลับหลังนะเนี่ย ใส่เองนะเนี่ย ไม่ให้แม่ใส่ให้จะใส่เองเขาบอก พอแม่จะถอดให้เขาก็ไม่ยอมนะเนี่ย จะใส่แบบเนี้ยเขาบอก วันนี้ไม่มีเพื่อนมาเล่นเลยปกตินี่คือเพื่อนเยอะมากนะเนี่ย เด็กๆคือเยอะมาก วันนี้อากาศมันร้อนเลยไม่มีใครมาละมั้ง เดินไปเดินมาก็เริ่มร้อนแล้วทีเนี้ย ขอไปกินน้ำก่อนนะครับแม่เขาบอก ดูสิออสการ์ดูดกินไม่หยุดเลยเขาบอกชื่นใจครับแม่ชื่นใจครับแม่ หลังจากเติมพลังแล้วก็ได้เวลาเดินแล้วทีนี้ พอเดินไปเดินมาเขาถามนี่แม่ลูกอะไรเนี่ย ใช่ลูกแตงโมหรือเปล่าครับแม่ แต่ว่าแม่ก็คิดว่าเหมือนแตงโมอยู่นะ แต่ก็แม่ก็ไม่รู้ว่ามันคือลูกอะไรอะทุกคน เดินไปเดินมาก็มาเจอต้นไอ้เนี่ยทุกคน ต้นเหมือนข้าวโพดเลย แต่มันไม่ใช่ต้นข้าวโพดนะทุกคน คือต้นอะไรก็ไม่รู้อะนั้นก็มาดูต้นผักบุ้งที่วันนั้นที่ไปมาเก็บมา ตอนนี้แต่มันตายไปหมดแล้วทุกคน ได้สักพักออสการ์ก็เอาดอกอะไรมาให้แม่ดูก็ไม่รู้ เขาบอกแม่ครับนี่ดอกอะไรก็ไม่รู้ครับแม่สวยไหม อืม แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกมันคือดอกอะไรก็ไม่รู้ทิ้งไปทิ้งไป หลังจากนั้นเขาก็มาดึงแขนแม่ไปไปดูดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน ที่บ้านเราเรียกดอกอะไรเนี่ย แต่ตอนเด็กๆเนี่ยเห็นต้นนั้นเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะทุกคน เพราะมันจะมีหนอนตัวใหญ่ๆอ่ะ มันมาชอบกินใบอันเนี่ย หลังจากนั้นออสการ์เห็นลูกของเขาเนี่ย ออสการ์บอกหนอนหนอน แม่บอกไม่ใช่หนอนลูกคือลูกของเขา กว่าจะกลับบ้านได้แม่ชวนกลับเขาก็บอกแป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับแม่ เดินเล่นแป๊บนึงครับ สุดท้ายก็ไม่ท้ายสุดทุกคนเอ้ยค่ะ กลับมาเห็นที่ออกกำลังกายบอกแม่ครับออสการ์ขอออกกำลังกายแป๊บนึงครับ กว่าจะกลับถึงบ้านทุกคนเอ้ยมืดค่ำกว่าจะถึงบ้านเนี่ย คงจะถูกใจเขาแหละเนี่ยเล่นสนุกเขาแหละทีเนี้ยออสการ์นี่ก็คือถ้ามีเพื่อนเล่นนี่โอ้โหไม่ยอมกลับเลยนะเนี่ย เดินเล่นไปเดินเล่นมาแม่ก็เหลือบไปเห็นนี่มันคือต้นอะไรเนี่ย พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆเอ้ามันคือผักติ้วนี่นะโอ้ยเนาะวะไปแต่ไปต้มซุปปลาคอเด้ ยอดกำลังงามงามพุ่นน่ะไปแต่สะออนบ่ซุมเจ้า แม่ก็กำลังเพลิดเพลินกับผักติ้วลูกก็บ่สนใจแม่พุ่นน่ะนั่งลิ้นเซย แล้วเพิ่นขึ้นไปหมุนพุ่นน่ะยังเฮ็ดได้เสยโบ้ลูกข้อย